สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่นะครับจะเป็นการอัปเดตให้กับท่านนะครับ
ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube ของทนายรัชพลได้พูดไว้ดังนี้ครับในช่วงนี้ก็ทราบว่าทางลุงพลอยู่ในระหว่างการพิจารณาที่ศาลมุกดาหารในคดีลานพญานาคก็ต้องบอกว่าคดีนี้ เสียวๆเหมือนกัน เพราะว่าพยานหลักฐานปรากฏค่อนข้างชัด ทีนี้มีข่าวอีกว่าทางพยาน ก็มีการชี้ตัวไปทางจำเลยถามว่าตนจะมีส่วนสำคัญในคดีหรือเปล่าตัวผมนะครับมองว่าไม่น่าจะสำคัญสักเท่าไหร่หลายๆอย่างในคดีปรากฏชัดอยู่แล้วว่า ลุงพลเป็นคนทำไม่ว่าจะภาพข่าวซึ่งในส่วนนี้ทางโจทก์น่าจะต้องอ้างอยู่แล้วก็มีปรากฏ หน้าของลุงพล พยานคนอื่นๆหรือผู้ที่ก่อเหตุคนอื่นๆชัดเจนอยู่แล้วในส่วนนี้ นะการต่อสู้ลุงพลคงไม่ได้ต่อสู้ คนนั้นเนี่ยไม่ใช่ลุงพลหรือ อ้างฐานที่อยู่ว่าคนนั้นไม่ใช่เราในวันที่เกิดเหตุเราไม่ได้อยู่ตรงนั้นลุงพลคง ไม่ได้อ้างอย่างนี้อยู่แล้ว ดังนั้นการที่พยานจะไปชี้ตัวลุงพล ตรงนี้ก็คงไม่มีน้ำหนักสักเท่าไหร่เพราะว่าหากลุงพลรับว่าโอเคคือผมอยู่แล้ว ถามว่ามีน้ำหนักไหม มันก็มีน้ำหนักแต่มันไม่ใช่ประเด็นสำคัญในคดีทางจำเลยไม่ได้ ต่อสู้ในประเด็นนั้น ถ้าไม่ได้ต่อสู้ประเด็นที่ว่าคนคนนั้นไม่ใช่เรา ตรงนี้ก็ไม่มีผลสักเท่าไหร่สิ่งที่น่าจะต่อสู้ได้ ในเรื่องนี้คือ เรื่องของเจตนามากกว่า เราไม่รู้ว่าสถานที่ตรงนั้นคือป่าสงวนซึ่งในส่วนนี้คำพิพากษาของศาลฎีกาที่ผ่านมาก็เคยพิพากษาอยู่ถ้าหากว่าไม่มีเจตนาไม่รู้จริงๆว่าเป็นพื้นที่ป่าสงวนก็ไม่มีความผิดเพราะว่าในทางกฎหมายอาญาเขาดูที่เจตนา ถ้าคุณไม่รู้ว่ามันเป็นพื้นที่ป่าสงวนคุณก็ไม่มีความผิด ตรงนี้น่าจะเป็นส่วนที่ลุงพล น่าจะอ้างมากกว่าในการต่อสู้ มากกว่าคนคนนั้นไม่ใช่ลุงพลถ้าศาลจะลงโทษจริงไม่น่าจะถึงติดคุกอาจจะแค่ปรับความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube ค่อยบอกเจ้าแล้วได้พูดไว้ดังนี้ครับ วันนี้ผมจะออกมาตอบคำถามเรื่อง ทอง30 บาท ที่มีป้ายยานตลาดไทยได้ไปห้อยในเพจ FC พังไปแล้ว นำไปพิจารณาด้วย ป้ายานตลาดไทยไปเอาข่าว มั่วๆมาลง ทำให้ผมเสียหายเรื่องทองปลอมวันนี้ผมออกมาแถลงแล้วนะครับแล้วจะพูดแค่ครั้งนี้ครั้งเดียวผมจะตอบป้ายาน แล้วป้ายานช่วยตอบผมกลับมาด้วยนะครับป้ายานตลาดไทยฟังให้ดีๆเรื่องทอง30 บาท ผมถามว่าทอง30 บาทถ้าผมทำจริงถ้าผมเอาไปให้เขาจริงเขาต้องตรวจสอบอยู่แล้ววันนั้นเลย แล้วคนอะไร จะให้จำนำทองปลอม30 บาทโดยที่ไม่ตรวจสอบจริงไหม เอะใจไหมสังเกตให้ดีๆทอง30 บาทมันเป็นเงินสักกี่บาทมันไม่คุ้มหรอกผมไม่เอาชื่อเสียง ไปแลกตรงนี้หรอก ถ้าผมทำจริง ผมจะมาเล่นโซเชียลทำไมจริงไหมสังเกตให้ดีๆ สิ่งที่มันพูดมาล้วนแต่โกหกตอแหลล้วนๆ ไปเอาข่าวมั่ว มาแล้วมาเล่นดิสเครดิตผมเจอกันปอท.ยานตลาดไทยเราเจอกันที่ปอท.แน่นอนผมปกป้องสิทธิ์ผมแน่นอนผมจะเล่นถึง เพจด้วยเพจคุณปล่อยให้คนประเภทนี้เอาข้อมูลมั่ว มาห้อยในเพจ ทำไมน่ะคุณไม่ดูแลลูกเพจของคุณฟังนะ ผมจะเล่นคุณด้วยเรื่องทอง30 บาทไม่ได้เป็นจริง คุณไปเอาคนนั้นมายืนยันแล้วคุณพยายามอ้างถึงพระอาจารย์พลอย่างนั้นอย่างนี้ ท่านไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยไปแอบอ้าง พระอ้างเจ้าข่าวที่คุณเอาไป ล้วนแต่เป็นข่าวที่พยายามดิสเครดิต ผม รู้ด้วยว่าคุณน่ะเอาข้อมูลจากใคร เอามาจากคนชื่อนีใช่ไหม เอาข่าวข้อมูลมั่วๆแบบนี้ไปลงทำให้ผมเสียหาย แต่ผมไม่ได้ให้ค่าหรอกแต่ผมก็ต้องออกมาตอบเพราะไม่ได้เป็นความจริง ความคืบหน้าล่าสุดจากทาง Facebook ของคุณวีระหลงสมบุญได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ ใกล้วันแสงสว่างของลุงแล้ว 3-4 วันมานี้ผม ท่องเข้าไปในช่อง YouTube ฝ่ายตำหนิลุงจึงได้รู้พวกเขาแบ่งเป็น2ประเภทคือเชื่อตามที่พูดกับบางคนแต่งเรื่องมาพูด ผมแสดงตัวเข้าไปสวัสดีก็หวังให้พวกเขาพูดแต่ความจริง ดี อย่างทัวร์ไม่ลงที่ผม ช่วงนี้สืบพยานในศาล ฝ่ายกิ้งกือมาด้วย พวกเขาหวังมากว่า ลุงจะติดคุก ถูกปรับและทุบพญานาค ฟังดูก็ขำดี พวกเขามองแสงสว่างเป็นความมืด ผมเคยโพสต์ เอาผิดอะไรหรือ เมื่อ 3 กุมภาพันธ์ 64 ครบปีพอดีพรบป่าสงวน ว่าไว้ ยึดถือครอบครองทำประโยชน์ หรืออยู่อาศัยก่อสร้างแผ้วถางทำไม้ ถ้าอ่านเผินๆ ก็เหมือนว่าลุงผิดรุกป่าก่อสร้างทำไม้ แท้จริงแล้วไม่ผิดเลย ที่ดินเป็นของครูเกษียณมานานหลายสิบปีแล้ว ลุงป้าขอแบ่ง ปลูกบ้านคงราว1 ไร่ ซึ่งรวมติ่งลานมันที่สร้างพญานาคด้วย ติ่งลานมัน นี้น่ะ ครูครอบครองมานานไว้กองหรือตากมันจึงเป็นลานโล่งๆ มีตอไม้ คงตัดตอสร้างถนน ลุงป้าได้แบ่งที่ดินมาจากครู เอาไว้ปลูกผักสวนครัวจึงไม่ใช่ป่าสงวน ลุงป้าได้ครอบครองที่ดินโดยชอบต่อจากครู ป่าไม้ไม่มีสิทธิ์ดีกว่าลุงป้า คดีจึงเป็นเพียงแค่อีกตัวอย่าง 1. ให้ศาลกำหนดวิธีการไว้ ไม่มีการลงโทษหนักตามที่ฝ่ายตีลุงป้าพูด กิ้งกือเดินตกท่อต่อไป พูดถึงตอไม้ที่แตกกิ่งใหญ่4 กิ่ง เรื่องนี้ขอสอนชาวบ้านทั่วไปป่าไม้ตำรวจทนายอัยการศาลวงเล็บผู้พิพากษา ถ้าคนที่เอ่ยไม่เคยทำสวน ตัดต้นไม้หรือไม่มีที่ดินปลูกไม้ยืนต้น เขาเหล่านี้จะไม่ค่อยรู้ว่าต้นไม้กิ่งไม้แตกต่างกันอย่างไร กิ่งแตกจากต้น ลุงตัด4 กิ่ง จึงไม่ใช่ตัดต้นไม้ที่ดินครอบครอง ไม่ใช่ติ่งป่าสงวน ตรงนั้นคือป่าเสื่อมโทรมที่ปลูกพืชสวนครัว ลุงพลสร้างพญานาคก็ผิด จริงคือผิดวัตถุประสงค์ของป่า แต่ว่าศาลท่านจะดูว่าที่ดินนี้ลุงครอบครองอยู่ เมื่อสร้างแล้วมีประโยชน์ต่อหมู่บ้าน อำเภอจังหวัดภาคอีสาน รวมถึงประเทศไทย เพราะนักท่องเที่ยวต่างชาติรู้จักดี ศาลท่านมีสิทธิ์ใช้ดุลพินิจได้เร็วกว่ากฎหมาย คือให้เก็บรักษาไว้ เป็นสมบัติของชาติ เพราะได้มากกว่าเสีย กูรูฝ่ายกิ้งกือ อย่าช้ำใจจนตกท่อตามไปด้วยนะ สวัสดีครับ วีระหลงสมบุญ ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube ค่อยบอกเจ้าแล้วได้พูดไว้ดังนี้ครับ หนุ่มน้อยหน้ามนคนหน้าจุดๆเด็กเลี้ยงแกะมันพูดว่าลุงไม่เคยเสียใจไม่เคยร้องไห้ แล้วที่มึงเอาไปเล่นที่ลุงร้องไห้ ที่ลุงเสียใจมึงเอาไปเล่าต่างๆนานาคือลุงไม่ร้องไห้หรอ ลุงก็รักหลานเหมือนมึง และมันบอกว่าวันที่น้องหายลุงไม่ได้มีความกระตือรือร้น ที่จะช่วยตามหาน้องมึงฟังกูนะวันนั้นลุงแกไปทำธุระ แล้วลุงกับป้าไม่คิดว่าน้อง มันจะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวก็เจอเพราะเหตุการณ์แบบนี้ไม่เคยเกิดขึ้นในบ้านนอก ในบ้านกกอก ไม่คิดว่าจะเกิดเรื่อง เลวร้ายแบบนี้ ขณะในเวลานั้นน่ะ ลุงกับป้ายังไม่ได้ทานข้าวลุงก็แวะซื้อกับข้าวมากินกันในครอบครัวมันผิดตรงไหน อย่าเอาประเด็นนี้มาพูดซ้ำๆซากๆพูดแต่เรื่องเดิมๆหนุ่มน้อยคนหน้ามน ฟังไว้นะ นี่คือเจตนารมณ์ของแก คงคิดว่าเด็กคงไม่หายไปไหน ไม่คาดคิดว่าเด็กจะเป็นแบบนี้ เวลาตั้งกี่โมงกี่ยามแกยังไม่ได้กินข้าว มันจำเป็นมันผิดตรงไหนที่แวะซื้อกับข้าวมาทาน ผมจะตอบหนุ่มน้อยหน้ามน ทุกเรื่องอีกเรื่องที่ลุง เซฟยูทูบเบอร์น่ะบอกว่าลุงออกมาช่วยพูดอะไร เพราะมึงด่าเขาไม่เลิก มึงด่าลุงด่าป้า ด่ายูทูบเบอร์ในกกอกเขาไม่ทน สิ่งที่กูถามไป มึงตอบกูยัง มีอีกหลายประเด็น หลายกระทงที่ถามไป มึงไปแดกเบียร์เมาบ้านพ่อตาแม่ยายเมียมึงโชว์กลางเขาไม่ให้เอาเบียร์เข้าไปในบ้านในห้องทำตัวโอหังเป็นใหญ่ มึงไปอยู่บ้านเขาต้องทำตัวให้เรียบร้อยอีกอย่างเรื่องมึงไม่ชอบลูกเขา มันได้แม่ไม้มันรักแต่แม่แต่มันไม่รักลูกหมายความว่าไง มึงไม่ชอบลูกเขามึงรักแม่เขา มึงต้องรักลูกเขาด้วยมึงตอบกูก่อน